ระคิตธ,ธรรมคำพีภาคประสัญญาใหม่พระธรรมกิจการบทที่8ขอที่หนึ่งทังขอที่40ได้ทรงกาวไหว้วาดังนี้โซโลโคมเห็นคิดจักฝายโซโลกโกเห็นดีในการที่เขาขาสเตฟาโนนั่นเสียในคราวนั้นเกิดมีการคมเห็นอันใหญ่โอคิดจักที่อยู่ในกรุงเงยรูซาเลม็มพวกลูกศิษยทั้งหมด เว้นแต่พวกอคาสาวบก็ได้แต่กระจัดก,กระจายไปทั่วแขวงยูดาดและแขวงสมาเลียแต่มี้ายบางคนผู้ยำเกงพระเจ้าได้เอาศพของสเตฟาโนไปฝังไว้และมีการโศกเศราห้องหายอันใหญ่เพาะทานไฟโ,โซโลพยัญ,ญามทำลายคิดทจักอย่างหุนแหงโดยเข้าไปตามบ้านเฮือน ลากเขาทั้งยิ่งและทรายไปขังไวในกุกการประกาศข่าวประเสริฐในแควงสมาเลียไฟซิททั้งหลายที่แตกก็จักกระจายไปนั่นก็พากันไปประกาศข่าวประเสริฐแทงพระธรรมตามบอนต่างๆส่วนฟิลิปได้ลงไปยังเมืองหนึ่งที่แขวงสมาเลียประกาศเรื่องพระคิดให้ไทยเมืองนั่นฟัง เมื่อคนทั้งหลายได้ยินและได้เห็นหมายสำคัญที่ทานกำลังเหตุอยู่นั่นเขาก็พร้อมใจกันฟังถอยคำประกาศของทานด้วยว่าผีถอยห้าที่สิงอยู่ในหลายคนได้ห้องด้วยเสียงดังและออกมาจากคนเหล่านั้นคนที่เป็นง่อยและขาเสียหลายคนก็ได้ดีเป็นปกติ จึงบังเกิดมีความยินดีอันใหญ่ในเมืองนั้นมี่ายภูหนึ่งสื่อซีโมนอยู่ในเมืองนั้นแต่ก่อนมาเป็นหมอเวทมนต์เคยเหตไถ่ไทยเมืองสมเรียเงืดง้ออัศจรรย์ใจและอวดอ้างวาตนเป็นภูสำคัญ่ายคนทั้งปวงทั้งภูน้อยและภูใหญ่ก็สนใจ ฟังคนนั่นแล้วว่าว่าผู้นี่แหละเป็นอนุภาพของพระเจ้าซึ่งเอิ้นว่ามาฮิตเิลิตคนทั้งหลายได้สนใจฟังผู้นั่นเพราะเล่าได้แสดงเวทมนต์ให้คนทั้งหลายเงดง้ออัศจรรย์ตั้งแต่เหึงมาแล้วแต่เมื่อเขาได้หับเสือซึ่งฟิลิปได้ประกาศเป็นข่าวประเสริฐ เรื่องรัชานาจ,จักรของพระเจ้าและพระนามแห่งพระเยซูขิดแล้วเขาจึงได้หับบัพติศมาทั้งซ้ายและยิงฝายซิโมนเองก็เสือเหมือนกันเมื่อหับบัพติศมาแล้วก็ติดอยู่กับฟิลิปและประหลาดใจที่ได้เห็นหมายสำคัญและการอิทธิฤทธิ์อันใหญ,ญ่ ที่ได้บังเกิดมานั้นเมื่อพวกอะคาสวบที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มได้ยินข่าวว่าไทสมาลียได้หับเอาพระธรรมของพระเจ้าแล้วจึงได้ใส่เปโตรกับโยฮันไปหาเขาท่านทั้งสองได้ลงไปอ้อนวอนสำหรับเขาเพื่อให้เขาได้หับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะะวิญญาณบริสุทธิ์ยังบอท่านได้ลงมาเทึ่งเขาจักคนนี่แต่เขาได้หับบัพติสมาในพระนามแห่งพระเยซูเจ้าเท่านั้นเปโตกับโยฮันจึงวางมือใส่เขาแล้วเขาก็ได้หับะวิญญาณบริสุทธิ์ ไฟซีโมนเมื่อได้เห็นว่าพาวิญญาณเป็นที่ทรงประทานด้วยการวางมือของพวกอคาสวบก็ได้นำเงินมาจะให้พวกทานโดยว่าว่าขอให้ขน่อยมีฤทธิ์อำนาจอย่างนี้เหมือนกันเพื่อว่าเมื่อขน่อยหากวางมือใส่ผู้ใดผู้นั่นจะได้หับพาวิญญาณบริสุทธิ ต่เปโตรได้ตอบซิโมนว่าจงให้เงินของเจ้าจิบหายไปกับเจ้าพ่อเจ้าคิดว่าจะซื้อของประทานแห่งพระเจ้าด้วยเงินเจ้าบ่มีหุ้นบ่มีส่วนในการนี้เพราะใจของเจ้าบ่ซัดซื่อต่อพระเจ้าเหตุนั้นจงลบตั้งใจใหม่จากการซัวของเจ้านี้ และอ้อนวอนขอองค์พระปู่เป็นเจ้าเพื่อหวังว่าพระองค์จะทรงโปรดยกความพิษบาปที่เจ้าคิดในใจนั่นเสียเพราะเหาเห็นว่าเจ้าเต็มไปด้วยควมอิจฉาอันขมขื่นและถือกรามไหว้ด้วยโศกข,ของควมอธรรมฟายซิโมนได้ตอบว่าขอทานทั้งสองอ้อนวอนองค์พระปู่เป็นเจ้าเพื่อขด้อยแด เพื่อการทีทานได้กาวแล้วนั้นจะบอตกใส่ขน่อยจัดประการส่วนทานทั้งสองเมื่อได้เป็นพยานและประกาศพระธรรมแห่งองค์ราผูเป็นเจ้าแล้วก็กลับมายังกรุงเยรูซาเลม็มและได้ประกาศข่าวพระเสด็จตามทางในบ้านเซาซามาเรียหลายแหง่ง ฟิลิปและศา้าเอธิโอเปียผู้หนึ่งและเทวดาตนหนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้สั่งฟิลิปว่าจงลุกขึ้นไปทางทิศใต้ตามทางลงจากกรุงเยรูซาเล็มไปถึงเมืองคาซาที่เป็นทางป่าดินทรายท่านจึงลุกขึ้นเดินทางไปและเบิ่งแม่ มีไทยเอธิโอเปียคนหนึ่งเป็นขุนนางนายข้งเป็นขาราชการสั้นสูงของกันดาเกคือพระราชินีของชาวเอธิโอเปียเป็นนายข้างสับทั้งหมดของพระราชินีนั่นเพิ่นได้มาที่กรุงยูรุเเลมเพื่อนมัสการขณะที่นางโหลดกำลังกับเมื่อ ท่านได้อ่านหนังสือของเอสยาผู้ประกาศพระธรรมอยู่ฝ่ายพระวิญญาณทรงสั่งฟิลิปว่าจงเข่าติดกับรถนี่ไปฟิลิปจึงแลนเข้าไปและได้ยินทานกํำลังอ่านหนังสือเอสยาผู้ประกาศพระธรรมอยู่จึงถามว่าซึ่งทานอ่านนั่นทานเข้าใจหรือ ท่านจึงตอบว่าทาบอมีผู้ใดแนะนำให้จะเข้าใจได้อย่างไดแล้วท่านจึงเสริรฟิลิปขึ้นนางรหลดนำพระคัมภี่ตอนที่ท่านอ่านอยู่นั้นคือขอเหล่านี้เขาได้น้ำทานไปเหมือนน้ำเอาแกะไปขาและเหมือนแกะน้อยมิดอยู่ต่อหน้าผู้ตัดขนมัน ทานโกโบออกปากเหมือนกันในข้าวทานตุกตำต้อยทานบอดได้หับควมยุติธรรมไผจะเหล่าถึงเสื้อสายของทานได้เพราะว่าชีวิตของทานได้ถือตัดเสียคุณนางในั้ังได้กาวแก่ฟิลิปว่าขอทานบอกให้ขขาพระเจ้าหูว่า ผู้ประกาศพระธรรมได้กล่าวอย่างนี้เล่าเถึงผู้ใดถึงตนเองหรือเถึงผู้อื่นแล้วฟิลิปจึงออกปากตั้งต้นเราพระแต่พระคำตนนั้นจึงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูให้ทานฟังเมื่อเขากำลังเดินทางไป ก็มาถึงบอนมีน้าบอนหนึ่งคุนนางในข้างจึงว่าว่าเบิ่งแม่น้าม,มีอยู่ที่นี่มีอันใดคัดของโบไ่าขาพระเจ้าหับบัพติสมาฝายฟิลิปจึงตอบว่าทาทานเต็มใจเสือก็หับได้คุนนางในข้างจึงตอบว่า เฮาเสือว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้วทานได้สั่งให้ยุดหลดฟิลิปกับคุณนางนายคังได้พ้อมกันลงไปในน้ำฟิลิปจึงให้ทานหับบัพติสมาเมื่อทานทั้งสองขึ้นจากน้ำแล้วพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงหับเอาฟิลิปไปเสีย ส่วนคุณนางในข้างนั้นก็บอได้เห็น,นฟิลิปต่อไปอีกท่านจึงเดินทางต่อไปด้วยความส้มซื่นยินดีแต่มีผู้พบฟิลิปที่เมืองอาโซโตท่านได้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วทุกเมืองจนมาถึงเมืองไกเซเลีย